สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห งานนี้ หรือว่าจะมีการแจกซองขาวเพิ่มหรือเปล่าเนาะนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยเพจดังนะครับ เพจสบายดีทูเดย์ ก็ได้โพสต์ข้อความนี้นะครับ บอกว่าน่าจะมีคนได้หมายศาลเพิ่ม ปลอย่าโยงหนึ่งหนึ่งสองให้แอดเลยสภาพนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็ได้แชร์โพสต์ของเพจเรดาร์ตลาดล่างขยี้ข่าวนะครับ โดยมีข้อความเขียนว่า ฝั่งแม่มีแต่ซื้อสมบัติเพิ่ม ฝั่งพ่อมีแต่ขายแดก ไม่เว้นแม้แต่มรดกเก่าแก่ของลูกนะครับ และก็ได้มีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งเขียนว่า จริงหรือไม่ที่บักปักแปรหาเรื่องเลิกเมีย เพราะติดโคยเศรษฐีผัวหมอศัลยกรรม เพราะตอนนั้นผัวหมอระหองระแหงกับเมียนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โห เรียกได้ว่าโคตรแรงเลยจริงๆนะครับ กับการมโนของติ่งกินหญ้านะครับ ที่พวกเขาไม่รู้ความจริง แล้วก็เอามาโพสต์แบบนี้นะครับ มันเป็นการดูถูกเหยียดหยามเขานะครับ ลักษณะหมิ่นประมาทเขา อย่างโจ่งแจ้งเลยนะครับ โยงไปมั่วเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งนะครับ เขียนว่าแม้แต่เจ้ามึงก็ด่าท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทำให้เพจสบายดีทูเดย์นี่ถึงกับ ต้องออกมาโต้แบบนี้นะครับ โดยการเขียนข้อความน่าจะมีคนได้หมายศาลเพิ่มนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ เอฟ ซี เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ละฝ่ายนี่ เอฟ ซี ของแต่ละฝ่ายนี่ซัดกันมั่วเลยนะครับ ทุกท่าน ปัญหาต้นเหตุจริงๆคือจุดเริ่มต้นมันคือการที่ผู้หญิงไปมีชู้นะครับ ไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่สามีของตนเองนะครับ อันนี้มันคือสาเหตุปัญหาหลักเลยนะครับ ต้นเหตุของปัญหานะครับ ที่เกิดการแตกแยกของครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาคนใดคนหนึ่งก็ตามนะครับ ไปมีชู้กับชายอื่น หรือว่าไปมีชู้กับผู้หญิงอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เมียตนเอง หรือว่าไม่ใช่ผัวของตัวเองนี่แหละครับ มันได้สร้างความเจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแสนสาหัสเลยนะครับ ไม่ว่าผัวจะมีมีชู้มีเมียน้อย หรือว่าเมียไปมีชู้มี ผู้ชายอื่นนะครับ นี่แหละมันสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอย่าง ชัดเจนเลยนะครับ มันสร้างความแตกแยก ให้กับครอบครัวในที่สุดนะครับ มันไม่มีใครในสังคมไทยรับได้หรอกครับ เรื่องแบบนี้ ผัวไปมีชู้ไปมีเมียน้อย เมียไปมีชู้ไปมีผัวแอบมีกิ๊กอย่างนี้นะครับ ในสังคมไทยเรานี่ ถึงกับมีคดีฆาตกรรมพิศวาสเลยนะครับฆ่ากันตายเยอะแยะเลยผัวไปมีชู้เมียก็จ้างคนมาฆ่าทั้งชู้ทั้งผัวของตนเอง เมียไปมีชู้ผัวจับได้ก็ฆ่าทั้งเมียทั้งชู้ของเมียนะครับ สังคมข่าวนี้เยอะแยะเลยนะครับ นี่แหละปัญหาของการแตกแยกมันเกิดมาจากการนอกใจของสามีหรือว่าภรรยานะครับมันคือปัญหาหลักของต้นเหตุทำให้บ้านแตกแยกนะครับ แต่การที่ เอฟ ซี มโนไปเองแบบนี้นะครับคิดไปเองแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่มีมูลความจริง นะครับมันส่อเจตนาบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีเขานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นมรดก โคตรเหง้าใครก็ตามนะครับ ในเมื่อมันมีการซื้อขายไปแล้ว สมบัตินั้นมันก็ต้องเปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนเป็นของผู้ซื้อนะครับ จะมาแอบอ้างว่าเป็นมรดกของลูกอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับมันจะเป็นมรดกของลูกได้ยังไงนะครับในเมื่อพ่อเขายังมีชีวิตอยู่พ่อเขาเป็นคนหานะครับหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับในเมื่อพ่อเขายังไม่ได้ยก ให้เลยนะครับยังจะมาเป็นมรดกของลูกเขาได้ยังไงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละติ่งกินหญ้านะครับติ่ง สมองกลวงกินแต่หญ้านะครับ มันจะเป็นมรดกของลูกได้ก็ต่อเมื่อพ่อเท่านั้นนะครับที่ยกให้เขานะครับ ตราบใดที่พ่อยังไม่ได้ยกให้ลูกๆมันก็ไม่ใช่มรดกของลูกนะครับในเมื่อพ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ มันเป็นสมบัติของพ่อซึ่งพ่อหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้มันคือความจริงนะครับแต่ว่าติ่งกินหญ้าพวกนี้มันดันมโนนะครับ มโนแอบอ้างว่าเป็นมรดกของลูกอันนี้มันโคตรเลยนะครับโคตรตลกมากๆเลยนะกินหญ้านะครับไม่ลืมหูลืมตาไม่อยู่กับโลกความจริงนะครับอยู่แต่โลกมโนนะครับแสดงว่ากินแต่หญ้าไม่กินข้าวเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เด็กๆก็ยังเล็กอยู่เลยนะครับมรดกมันจะเป็นมรดกของลูกได้อย่างไรนะครับในเมื่อพ่อของเขายังมีชีวิตอยู่นะครับพ่อเขาก็หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อนะครับมันคือสมบัติของพ่อนะครับ อย่ามาแอบอ้างว่าเป็นมรดกของลูกนะครับ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ เอฟ ซี กินหญ้านะครับเพ้อเจ้อมโน อยู่แต่ในโลกแห่งความฝันไม่ลืมหูลืมตาใดๆทั้งสิ้นนะครับความเป็นจริงมันต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับอย่าอยู่กับโลกมโน กินข้าวเยอะๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี กินหญ้าเหล่านี้นะครับ ติ่งหมอลำนะครับ เอฟ ซี ท่านเราไปอ่านคอมเมนต์ของบรรดาชาวเน็ตกันนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้ของสบายดีทูเดย์กันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์แรกก็บอกว่า หอบหญ้าให้งัวแน่เด้อผู้ใดว่างนะ บ่แม่นหิวคัก แล้วติจัง ดิ้นทุรนทุรายแบบบ่มีสมองแท้นะครับ มันเป็นภาษาอีสานบางทีผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีนี่ถ้าจะบ้าปัญญาอ่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามรดกเก่าแก่แม่มึงค่ะไม่ใช่มรดกเก่าแก่ของแม่กูเนาะ ผยบไม่ได้กล่าวกูกล่าวแทนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นบรรดาคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจัดมันสิรออะไรนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่าจะแจกหมายศาลเพิ่มเร็วๆนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหัวรุนแรงแบบนี้มีสองอีนั่นแหละรู้สึกก่อนหน้านั้นมันใช้ชื่อเจนเจนแล้วเปลี่ยนชื่อผอใช่เพจ กันหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการตอบ คอมเมนต์นี้จากเลดี้พรทิพย์นะครับบอกว่าอีนั่นใช่นะครับแล้วก็มี อีกข้อความหนึ่งบอกว่า ล็อกโปรไฟล์ห้าห้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ใช่ค่ะอีนั่นแหละดูจากภาษาที่มันพิมพ์คืออีนั่นแหละนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีนาจากท่งน้อนี่นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า skill ปากไม่ได้ค่ะเพิ่งหัดใหม่แน่นอนพยายามมากแต่ยังพยายามไม่พอนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฮ่าฮ่าเจ้าจะหลับหูหลับตาว่าวไปนอนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชื่อเพจมันก็บอกอยู่แล้วตลาดล่างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขาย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 ให้หมดนะครับ เตรียมขายนาห้าห้าห้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอดีตอาจเคยเป็นมรดกโคตรเหง้ามาก่อนแต่ตราบใดมีการซื้อขายเกิดขึ้นก็เป็นสินทรัพย์ของคนซื้อเลิกอ้างเรื่องมรดกเถอะนะครับแล้วก็มีการตอบคอมเมนต์นี้เข้ามาบอกว่ารู้ทั้งรู้ต้นสายปลายเหตุแต่ทำไมกล้าโพสต์มั่วๆแบบนี้บิดเบือนความจริงมีแต่เรื่องโกหกทั้งหมดเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมบัติตัวเองทำไมรีบดีดตัวไปซื้อบ้านใหม่ล่ะนะครับแล้วก็มีคนตอบคอมเมนต์นี้เข้ามาบอกว่าถึงว่ารีบเหลือเกินเพราะมีเรื่องเงินเงินทองทองโอนเข้าโอนออกด้วยรีบมากจนได้บ้านแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในเพจของสบายดีทูเดย์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน